สวัสดีครับ ไก่แจ้ KJ Wingman นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ผมกำลังจะมีโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่ผมได้ร่วมแสดงฉากแอคชั่น ฉากต่อสู้กับนักแสดงต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณ Ron smoorenburg นะครับ นักแสดงท่านนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงดีกรีระดับฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าคุณรอนนี่เคยได้ร่วมแสดงฉากต่อสู้กับเฉินหลง หรือว่า jackiechan มาแล้วนะครับ ในภาพยนตร์เรื่อง Who Am I นะครับ แต่ว่าหนังเรื่องนี้จะเก่ามากแล้วนะ ถ้าเกิดใครเคยดูแล้วก็จำฉากนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะวิดีโอไว้ให้นะครับ น่าจะจำเขาได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใครยังนึกหน้าไม่ออก ใครที่ชอบดูละครทีวีแนวแอคชั่น น่าจะจำเขาได้แน่ ๆ ในละครเรื่อง นักสู้พันธ์ข้าวเหนียวนะครับ ในเรื่องคุณรอนชื่อแมกนัมนะครับ คนนี้ถ้าใครดูละครน่าจะจำได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละครับ ผมกำลังจะถ่ายกับเขาแล้ว แล้วก็ถ้าโปรเจกต์ออกมาเมื่อไหร่ยังไงฝากติดตามเขาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าได้ร่วมงานกับนักแสดงระดับฮอลลีวูดเลยนะครับ ตื่นเต้นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมเคยได้ร่วมงานกับเขามาแล้วนะครับ ดูอย่างในรูปนะครับ ตัวเบ้อเร่อเท่อเลย นี่คือสาเหตุที่ต้องฟิตร่างกายให้รูปร่างความหนากล้ามเนื้อนี่สูสีกันหน่อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมไก่แจ้ KJ WINGMAN ปะทะ Ron smoorenburg นะครับ แล้วเจอกันครับ เร็วๆนี้